วันนี้
ญาติพี่น้องของทุกท่านนะครับกำลังจะเข้ามาในห้อง เพื่อนำผู้นั้นเป็นผู้มีระเบียบวินัยในตัวเอง นะครับ
ผู้ต้องขังขึ้นในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2558 ตามแผนปฏิบัติการกรมราชทัณฑ์
นะเป็นลักษณะของการพบปะครอบครัว นะครับสิ่งที่เห็นวันนี้ก็คือนี่คือตัวแทนของ แล้วก็ต้องเป็นผู้ต้องขังที่เด็ดขาดเท่านั้น ซึ่งเมื่อสำรวจแล้วปรากฏว่าเป็นผู้ต้องขังชาวไทยนั้นอยู่ 52% 62 คนทั้งเรือนจำซึ่งเป็นลูกหลานของท่านณวันนี้เนี่ยนี่คือเพชรเม็ดหนึ่งของเรือนจำอำเภอแม่สอดทุกคน ซึ่งเราประกาศรับสมัครเนี่ย เราจะเอาแค่70 คนปรากฏว่ามีผู้ต้องขังเนี่ย ยื่นจำนงขอรับสมัคร
การนี้
เอา ทำดีอร่อยเอา
ทางร้านที่ยากเลย ของพ่อของเรานะครับก็เราทำที่สุดก็ไส้อั่ว นะ ขอให้ท่านนะครับ สมัยกรุงเทพนะครับแห่งระดับประเทศนะครับที่ หมู่ที่ดีนะครับปีต่อไปนะครับเดี๋ยวพวกเราก็จะ พาลูกหลานท่านโอ้ให้เรียบร้อยนะครับให้นั่งเป็นหลานของท่านก็ เข้าแถวอยู่นะครับ
เดี๋ยว
อาหารนะครับวันนี้ก็มี